โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม Fc Mobile นะครับนะ มา ก่อนอื่นเลยคลิปนี้นะครับนะ ก็อยากจะแนะนำสายฟรีนะครับนะ ว่าสายฟรีหานักเตะได้จากตรงไหนบ้างนะครับ มา มาดูกันหลักๆในกิจกรรมแน่นอนครับผมนะ เล่นทุกกิจกรรมมีนักเตะฟรีแน่นอน อันดับแรกเลยนะก็คือที่จะหานักเตะได้จริงๆ คือในกิจกรรมต่างๆที่ตัวเกมทำออกมาให้ เราเล่นนะครับ ก็มีช่วงนี้มี Hall of Legends นะฮะ ผมก็ยังลังเลอยู่ ตอนนี้ผมปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเอาใครดี ก็อยากให้ผมเอาใคร ทำคอนเทนต์อะไรให้ก็ลองเม้นต์มาแล้วกันนะครับนะ แต่ผมเลือกไม่ถูกจริงๆ กิจกรรมนี้ว่าจะเอาใครดีนะ เพราะว่า เป็นตัวที่ผมเอามาก็รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ใช้งานนะ แต่ถ้าจะเอามาร์เชก็ ยังไงอยู่นะ ก็คือสายฟรีนั่นแหละ เออ แนะนำมากๆสายฟรีนะ ก็พยายามเล่นกิจกรรมนะครับนะทำภารกิจต่างๆให้เสร็จ ก็ หานักเตะได้จากกิจกรรมพวกนี้เลย กิจกรรมตรงนี้ และก็ เลือกนักเตะได้ แล้วก็มีกิจกรรมอีกอันนึงตัวนี้ก็เล่นให้ครบรับนักเตะ ผมบอกว่า top top ทุกตัวฮะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าสตีเวนเจอราร์ด ชาบี้อลองโซ และก็อ่าเฟอร์นันโดตอเรส รวมไปกระทั่งอ่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับนะ แล้วก็ยังเหลืออีก สองสาม ตัวเลยมั้งที่ตัวเกมจะทำออกมานะ คิดว่าตรงที่เป็นอ่า ตรงที่เป็นรูปภาพอ่าปริศนานี่แหละ เออ ก็น่าจะมีมาอีกเรื่อยๆ ผมแนะนำเลยสายฟรีนะ กิจกรรมนี้เล่นไม่ยาก เจ็ดพัน เพชร เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่านักเตะ อ่าเหล่านี้ได้มายังไงนะครับนะ แล้วก็สายฟรีทั้งหลายนะครับนะ แนะนำสำหรับสายฟรีเลย คลิปนี้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ มา เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูว่าสายฟรีหานักเตะได้จากตรงไหนบ้างหลักๆเลยในกิจกรรม แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างในร้านค้ากิจกรรมนะครับนะเกมทุกวันทำอะไรทุกวันให้เสร็จนะครับ มีรับฟรีจากอ่าตรงนี้ก็หนึ่งร้อยนี่ คาวานี่ว่ะเก้าแปดน่ะเออ top top เหมือนกันนะสำหรับสายฟรีผมว่าได้แค่นี้ก็เกินคาดได้แค่นี้ก็คุ้มเลยนะ ผมว่านะสายฟรีแนะนำมากๆตรงไหนได้บ้างนะครับนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อย โทเค็นสากล มาตรงที่แลกเปลี่ยนครับนะ มาตรงที่แลกเปลี่ยนตรงนี้เลยโทเค็นสากลสามารถเปิดได้นะครับนะ สามารถเอามาแลก เอามาเปิดนักเตะได้ สามพันห้าร้อย อ่า สามพันห้าเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกัน เออ เอาดิ ตึงๆเหมือนกัน แต่ก็เป็นตัวที่ซื้อขายไม่ได้นะ แต่ผมมองว่าสายฟรีได้ลุ้นมากๆเลยนะ ในพวกกิจกรรมเหล่านี้ หรือว่าในแต้มเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแต้มโทเค็น แต้มเอาเพชรมาเปิดอย่างเงี้ย ผมว่า work นะ สายฟรีทุกวันนี้หานักเตะรู้สึกว่าจะหาง่ายนะ แล้วก็ในกิจกรรมทุกกิจกรรมมีนักเตะให้เรา มีนักเตะฟรีให้เราแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง สายฟรีก็ตึงได้ แต่อาจจะช้าหน่อยก็ฝากพยายามเล่น ว่าจะได้เป็น โอ วี อาร์ เท่าไหร่นะ จากตรงนี้เมื่อกี้ได้จากเพชร เก้าสิบแปด นะ เอดิสัน คาวานี่นะครับ โอเคไปเลยแล้วกัน ขอเป็น หนึ่งร้อยไหม สเปนมาก็ rate เก้าสิบห้า rate เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งให้ให้เก้าสิบห้านะ <laughs> เออ ก็ถือว่ายังเป็นตัวฟรีอ่ะ ตัวฟรีไม่ต้องเติมไม่ต้องซื้อนะ เป็นตัวฟรีที่ยังใช้งาน เออ เป็นตัวใช้งานแล้วกัน เอามาใส่ในทีม โอ้ เปิดได้อีกหนึ่งครั้งนี่ว่ะ จัดไปให้หมดเลยแล้วกัน เปิดได้อีกหนึ่งครั้งครับ รอบนี้ขอเป็น top top แล้วกัน เป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะหนึ่งเลยหลักๆในกิจกรรมนะครับนะ กิจกรรม Hall of Legends ได้นักเตะแน่นอน แล้วก็ไอคอนตัวนี้ก็มีนักเตะให้ และก็มีกิจกรรมฮีโร่นะครับนะ ใครที่อ่ายังไม่รู้ว่าต้องเดินยังไงครับ โอเค ผมมองว่าตึงนะ พอได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสายฟรีนะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัส